สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน ศุกร์ที่ 14 มิถุนายน 2024 นะครับ วันนี้Fear and Greed Index 74 จากเมื่อวานนี้ 70 ไฮไลท์ของข่าววันนี้คือข่าวประธานแกรี่ เกนสเลอร์ไปของงบประมาณที่สภา ในสภาเนี่ยเขาถามว่าคุณแกรี่ เกนสเลอร์เมื่อไหร่คุณจะอนุมัติ Ethereum Spot ETF แกบอกว่า ประมาณซัมเมอร์น่าจะไม่เกินซัมเมอร์น่าจะเรียบร้อยนะเขาถามว่าคุณแกรี่ เกนสเลอร์ อีเทอร์เนี่ยอยู่ภายใต้หมวดหมู่สินค้าโภคภัณฑ์หรือเปล่า แกตอบไม่ได้ไหลไปเรื่อยนะครับ เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อคืนเวลาไทยหรือช่วงบ่ายเวลาสหรัฐอเมริกาเนี่ยประธาน SEC คุณแกรี่ เกนสเลอร์กับประธาน CFTC คุณรอสตินเบอร์นัมเนี่ยไปประชุม hearing กับกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างงบประมาณ รายจ่ายของหน่วยงาน CFTC และ SEC ประจำปีงบประมาณ 2025 ในการประชุมเนี่ยมีคำพูดของประธานแกรี่ที่ชุมชนคริปโต คนที่ต้องเสียภาษีในสหรัฐอเมริกา รู้สึกเจ็บจี๊ดด่ากันทั่วโซเชียลนะครับประธานแกรี่ไปของงบประมาณ 2,594 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่หน่วยงาน CFTC ของงบประมาณ 399 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นะครับ เริ่มต้นการประชุมเนี่ยประธานแกรี่เหมือนเดิมชักแม่น้ำทั้ง 5 นะแกบอกสวัสดียามบ่ายครับ
I was chair
ผมแกรี่เกนสเลอร์ในนามตัวแทนหน่วยงาน SEC
part.
ก่อนอื่นต้องขอ Happy Birthday หน่วยงาน SEC ล่าสุดอาทิตย์ที่แล้วเพิ่ง ครบ 90 ปี
Last week at SEC, we had our 90th birthday.
ในปี 1934 ประธานาธิบดีแฟรงกิน
Congress
โรสเว ลต์ก่อตั้งหน่วยงานเราขึ้นมาเพื่อปกป้องผลประโยชน์นักลงทุน
set our agency on June 6,
blah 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 นะครับ
1934. In the aftermath of the Great Depression, to ensure that our capital markets work for investors and issuers alike.
พอ ถึงตอนขอตังเนี่ยแกบ่นว่า ท่านครับ ตั้งแต่ปี 2016 ถึง
We had our 90th.
2022 เนี่ยหน่วยงาน SEC ต้องหดตัวลง เพราะงบประมาณไม่เพียงพอ
Set 90th
นะท่านใช้คำว่าการเติบโตของตลาดทุนมันเร็วมากครับท่าน
agency on
ตอนนี้เราดูแลแทบไม่ทันจริงๆ ตังก็ไม่มี
In the aftermath of the Great Depression, to
นะครับ ปรากฏ หนึ่งในกรรมาธิการวุฒิสมาชิกบิลแฮกเกอร์ตี้ ถามคำถามเกี่ยวกับ Cryptocurrency ท่านถามว่าคุณแกรี่เกนสเลอร์ไอการอนุมัติ Bitcoin ETF เนี่ยใช้เวลานานหลายปีกว่าคุณจะอนุมัตินะและเพิ่งมาอนุมัติล่าสุดเร็วๆนี้เอง และเหตุผลที่หน่วยงานคุณอนุมัติ เพราะคุณไปแพ้ในชั้นศาล ศาลเลยบีบให้คุณต้องอนุมัติ ทีนี้ผมขอถามประธาน CFTC ก่อน Ether ตกอยู่ในหมวดหมู่ของสินค้าโภคภัณฑ์หรือเปล่า ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ ประธาน CFTC บอกใช่ครับท่าน นะงั้นผมถามประธาน SEC คุณแกรี่ เกนสเลอร์คำถามเดียวกัน Ether อยู่ภายใต้สินค้าโภคภัณฑ์ใช่หรือไม่ ประธานแกรี่ตอบว่า ท่านครับ หน่วยงานเราได้อนุมัติ Ethereum ETF แล้วนะครับ กรรมาธิการบอกว่า อนุมัติแล้วแต่มันยังไม่ complete มันยังไม่สมบูรณ์ไม่ใช่เหรอ แกรี่บอกว่า เราอนุมัติไป 8-9 แอปพลิเคชันแล้วครับ แต่ตอนนี้ทางกองทุนที่ยื่นเข้ามาเนี่ยเขาต้องลงทะเบียนให้เรียบร้อย ผมคิดว่าช่วงซัมเมอร์น่าจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ครับท่าน จบ นะครับ สรุปคือ Ethereum Spot ETF น่าจะเริ่มเปิดให้เทรดช่วงซัมเมอร์นะซัมเมอร์สหรัฐอเมริกาเริ่มตั้งแต่ 20 มิถุนายนจนกระทั่ง 22 กันยายน นะครับ แต่เราไม่รู้ว่าวันไหน เราไม่รู้ว่าขาดอะไรแกรี่ เกนสเลอร์ไม่ได้เจาะจงเลยว่าขาดสด8สด9ต้องไปคัดสำมะโนครัวแลรี่ฟิงหรืออะไรยังไงเนี่ย แกไม่ได้พูดเลยนะครับ และเกือบทุกคำถามที่เขาถามประธานแกรี่ แกตอบไม่ได้ หรือตอบไม่ตรงแล้วก็ไหลไปเรื่อย นะชุมชนคริปโตมองว่าเนี่ย ประธาน CFTC ท่านตอบฉะฉานคุณรอสตินเบอร์นัมเนี่ยถามอะไรท่านตอบได้หมด yes sir no sir ได้ครับพี่ดีครับนายของแกรี่เกนสเลอร์ขอเขา 2,500 ล้าน ตอบไม่ได้สักคำตอบแบบเหมือนเมามาแล้วแบบเจอด่านแอลกอฮอล์แล้วแบบตอบไม่ได้นะครับ ก็ทั้งนี้นะถ้า Ethereum Spot ETF อนุมัติทาง Van Eck นะครับเขาคาดการณ์ว่า ราคาของ ETH เนี่ยน่าจะไปแตะ 22,000 ดอลลาร์สหรัฐในปี 2030 อีก 6 ปี ตอนนี้ราคา ETH คิดเงินไทยประมาณ 130,000 บาทนะอีก 6 ปีจะไปแตะ 800,000 บาท คือการคาดการณ์ของ Van Eck เพื่อนๆทางบ้าน คิดยังไง คิดว่าเป็นไปได้ไหมอีก 6 ปีจะไปอยู่ที่ 800,000 คิดยังไง คอมเมนต์เข้ามา วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพ และในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม